สวัสดีครับพบกับท็อปตุนัสครับ <coughs> วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการล้างพระนะครับ วันนี้เราก็ได้พระมาส่วนหนึ่งเนาะ วันนี้ดูแล้วมีความเก่ามีความชำรุดเล็กน้อยนะครับดูเนื้อนะครับ เราเห็นแบบนี้ครับมันมีการเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นเห็นไหมครับ กำลังเกิดพระนี้ไม่ได้เปิดเนื้อนะครับเนื้อเดิมๆ สภาพเนื้อค่อนข้างเดิมมากนะครับ เป็นลงรักปิดทองลงกุนะครับ มีรักน้ำเกลี้ยงอยู่ครบนะครับ เราก็พิจารณาพระก่อนนะครับพระเคยเปิดเนื้อหรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะล้างพระนะ พระนี้ก็ยังไม่เคยเปิดเนื้อนะครับ นี่เป็นสายวังนะครับ คราบทองคราบรักต่างๆเนาะ พระมีธรรมชาติดีครับนะดูผิวพรรณดีมากนะครับ นี่กำลังเดียวกัน มีการเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นเรามั่นใจว่าน่าจะ ถึงยุคกันนะครับนะก่อนจะล้างนะเราก็เช็คดู นะครับ หนึ่งเลยนะครับเก็บน้ำส้มสายชู เราใส่ไว้1:10นะแล้วก็ใช้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนนะครับ นะครับ ประมาณนะครับ1:10สัดส่วน1:10นะครับ คลิปนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ นะครับ ถึงพระถ้าเคยเปิดเนื้อแล้วก็ยังใช้ล้างได้ครับเพราะนี้มันมีการเจือจางของน้ำส้มอยู่แล้ว นะครับ การล้างน้ำร้อนน้ำส้มนะครับก็สามารถ ดูเก๊เก่าได้นะครับหลักๆเนาะ เราดูการเดือดของน้ำนะครับ น้ำมีการเดือดผุดเห็นไหมครับ แบบนี้ชัดเจนดูง่ายครับนะ ถ้าน้ำมีคราบ ที่เป็นน้ำมันลอยขึ้นมานะครับ องค์นั้นจะต้องมีเก๊เก่าอยู่ในตัว นะครับดูนะครับมันจะไม่มีคราบน้ำ นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับถ้ามีน้ำมันเนี่ยคือเก๊เก่านะครับ ทดสอบง่ายๆผมได้พระที่หักมาหนึ่งองค์ เสียดายมากสวยมาก เนื้อครับ เนื้อค่อนข้างจะเป็นหินปูนละ พระที่ถึงยุคเนี่ยจะเป็นหินปูนนะครับหลักๆนะ ได้มาทั้งท่อนเลยประกอบได้ด้วยสวยมากเดี๋ยวลองเปิดเนื้อดู บอกเลยถ้าเป็นเก๊เก่าเนี่ย จะมีน้ำมันลอยขึ้นมานะครับ เก๊เก่ามีเท่านั้นเองนะครับ ทิ้งไว้สักพอสักครู่นะ พอสังเขป เห็นไหมครับคราบทองจากความเป็นกรดของน้ำนะครับ ที่ใส่น้ำส้มสายชูนะ คราบทองจะไม่เปลี่ยนสีเห็นไหมครับจะเป็นพระแท้นะ พระที่ลงรักปิดทองเนาะ ครับมีความร้อนในเนื้อแล้วแล้วก็แปรงขัด ทำความสะอาดได้ครับตรวจผิวได้นะครับ ก่อนที่เราจะเช็คกายภาพอย่างอื่นนะครับ เราทำวิธีการล้างเนื้อสักนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมจะใช้แปรงลวดมากกว่านะครับ นี่ครับจะมีคราบน้ำดำๆออกมา <coughs> นี่ครับสีทองจะไม่เปลี่ยนสี เพราะความเป็นกรดของน้ำส้มเนี่ยมันถ้าเป็นทองคำแท้ที่เขาลงในเนื้อพระเนี่ย จะไม่เปลี่ยนสีอุ้ยร้อน นะครับทำความสะอาดได้เลยนะครับ ส่วนมากผมใช้แปรงลวดในการตรวจเนาะถ้าใครที่ต้องการจะเก็บรักษาไว้นะ ครับ <coughs> มันมีระยะเวลาสั้นๆเนาะนี่ครับเห็นไหมครับเห็นเนื้อไหมครับ ใช้ไปสักนิดนึง ให้มันกระชับ พวกนี้รักจะไม่ออกเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นน้ำร้อนน้ำส้มสายชูเนาะ เราได้เห็นเนื้อในได้ครับมันจะเปิดเนื้อทั้งหมดได้นะครับ ตรงที่มันมีรอยลักออกไปแล้วนะ คราบน้ำมันต่างๆก็จะออกหลุดไปตาม สภาพน้ำเนื้อนะครับนี่ครับตรงนี้มีลักดำเรามาดูน้ำกันครับเวลาเราล้างแล้วนะครับจะมีคราบน้ำมันไหม อันนี้ก็ปัดดูคร่าวๆนะครับ ใช้น้ำร้อนกับน้ำส้มสายชูครับไม่ต้องกลัวพังครับ ดูแลพระได้ในตัว นี่ครับ แค่ทำความสะอาดเนื้อพระได้ ขอใช้น้ำ กระดาษทิชชู่ซับนะครับ ที่การเปิดเนื้อ โอ้ยค่อนข้างสวยมาก <coughs> นี่ครับทองยังไม่เปลี่ยนสีนี่คือทองคำแท้นะครับถ้าเราเป็นทองคำที่ไม่แท้เวลาโดนน้ำส้มสายชูหรือโดนน้ำส่วนที่เป็นกรดนะครับมันก็จะกลายเป็น สีออกน้ำแดงๆน้ำตาลแดงๆนะครับมันจะไม่เป็นสีทองแบบนี้นะ เดี๋ยววางไว้ข้างๆนี้นะครับ อันนี้ยังออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แช่ไว้ก่อนได้ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ <coughs> ไม่ทำให้พังนะ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันสักครู่นะครับ เห็นปฏิกิริยาอีกแบบนึงนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวของพระ ดูเนื้อที่มีรอยเปิดอยู่แล้วนะตัวลักพวกนี้จะออกยากนิดนึงครับเราไม่ได้ใช้กดหนักนะ ใช้กดเบา ดูคราบน้ำก่อนนะครับ นะครับแบบนี้ไม่มีเก๊เก่าแน่นอนเพราะเก๊เก่าเนี่ยมันจะเป็นพระทอดเจ้าไปทอดน้ำมันนะส่วนใหญ่เขาเรียกเก๊เก่า ครับพวกนี้ก็เนี่ยคราบลักน้ำเกลี้ยงจะออกเห็นไหมครับนี่จะแปลงให้ดูแล้วกันนะ ครับก็จะเห็นเนื้อจริง คราบมันๆที่คุณคิดว่ามันเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นการเคลือบพระในตัวเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันเป็นคราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับ คลิปนี้มีเวลาประมาณสัก10 นาทีได้นะ ครับ สับให้ดู เสียดายที่มันหักมากๆโอ้ยสวยมากครับผิวเดิมด้วย นะครับแต่แห้ง จะมีการยุบตัวนะครับของเนื้อพระเห็นได้ชัดเลย นะครับ อะไรที่เป็นพระเก๊ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ วิธีการล้างพระเพื่อตรวจสอบเนื้อพระนะครับดูอย่างเดียวตรงนี้นะ ครับ เริ่มขึ้นคราบขาวๆขึ้นมาครับพวกนี้จะเรียกคาร์บอนไดออกไซด์ครับ มีความร้อนอยู่ในตัวพระนะครับเห็นไหมครับเห็นคราบไหมครับนี่ จะขึ้นขาวๆนวลๆมันเหมือนฝุ่นแป้งนะครับแต่ไม่ใช่ฝุ่นแป้งนะเรียกคาร์บอนไดออกไซด์นี่ทองคำเป็นทองคำแท้ พระพวกลงรักแบบนี้ถือว่าแท้ได้เลยนะครับ กายภาพขั้นตอนต่อไปก็จะดูเกี่ยวกับการขึ้นแคลไซต์อีกแบบนะครับพระยุคนี้ต้องหาซื้อแบบนี้นะครับ นะเราจะได้ตรวจเนื้อได้รู้จักเนื้อพระดีๆขึ้นมาได้นะครับ จะมีออกไซด์ขึ้นแบบนี้อย่างนี้ตีว่าแท้ได้เลยนะครับ ถึงยุคถึงสมัย คำว่าแท้ของผมคือพระต้องถึงยุคนะครับดูนะครับขึ้นขาวนวลเลยนะครับ เดี๋ยวส่องดู นะครับ นี่เขาเรียกคาร์บอนไดออกไซด์ครับแคลไซต์จะขึ้นอีกแบบนึงต้องรอระยะเวลาอีกประมาณสักอาทิตย์นึงนะครับ ถ้าเป็นพระเก่าจริงก็จะขึ้นเร็วนะถ้าวันนี้ขึ้นได้เร็วเดี๋ยวผมจะนำมา ทำวิดีโอให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ครับนี่ขึ้นครับอย่างนี้ครับ พระที่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตก็แบบนี้แหละครับนะ ดูง่ายๆไม่ยากครับ ดูลงรักนี่ครับ นะครับ เนื้อไม่เสีย ไม่ต้องกลัวครับเห็นเนื้อในได้เราเห็นเม็ดมวลสารได้ มันตรวจดูง่ายขึ้นนะครับในการล้างพระช่วยให้เราดูพระได้ง่ายขึ้นแล้วก็ สามารถตรวจแคลไซต์ได้มากขึ้นนะครับ ถึงพระถ้าไม่ได้เปิดเนื้อมันจะไม่เกิดแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มีรอยถลอกหรือรอยเปิดนะครับนี่เห็นไหมครับมีลักทองอยู่ นี่เรียกทองคำแท้ นี่ครับ ลักทองไม่เปลี่ยนสีอยู่ปกตินี่ครับนี่เขาเรียกรักแท้ครับ รักแท้ก็มีในยุคเดียวครับยุคสมเด็จพระเจ้าโตนะแต่สมัยก่อนจะมีทองคำแท้ที่ทำเป็นทองคำเปลวเนี่ยมีในยุคของท่านนะครับรัตนโกสินทร์ตอนต้นเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยมีคนนำรีดทองมาใช้หรอกนะครับนะ วิธีการล้างง่ายๆสบายๆไม่ยากนะครับสำหรับการล้างนะครับแล้วกดติดตามไว้นะครับ เราจะมีคลิปต่อไปมาดูกันรันเวย์กันองค์นี้นะครับจดจำไว้ให้ดีนะเราจะมาให้ดูกายภาพอีกทีนะครับผมเชื่อว่าพระองค์นี้เก่ามากนะ เดี๋ยวจะขึ้นแคลไซต์ขึ้นมาเป็นปึกเป็นขนให้พวกท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเพจพระเครื่องนศึกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ความรู้ดีๆครับ ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับสวยไหมครับนี่คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นละนุ่มละนี่คือพระที่มีถึงอายุนะครับ ขอบพระคุณครับ